สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีของแต่งของ Honda Dax จะเรียกว่าของแต่งไหมเอาเรียกว่าของจำเป็นก็ได้ <laughs> เรียกว่าจำเป็นก็จำเป็นนะครับอ่ะสิ่งแรกที่ผมจะให้ดูนะครับ วันนี้ก็เรียกว่าอะไรดีเขาเรียกว่ากันลายใช่ไหมอ่ะกันลายตัวถังนะครับ เนื่องจาก Dax ของผมเป็นตัวสีน้ำเงินนะ Tamiya Limited ผมก็เลยสั่งกันลายตัวนี้มานะครับ เป็นเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ของ Revolution นะครับ ยี่ห้อ Revolution คืองานดีนะ งานโคตรดีเลย เนียบมาก แล้วก็น้ำหนักคือค่อนข้างหนักนะ อันนี้ต้องมีร่วม หนึ่งกิโลนะ น้ำหนักดีมากนะครับ ก็เป็นอลูและโลหะนะครับ สีน้ำเงินมันออกน้ำเงินเข้มเข้มนะครับ ในสีในภาพอาจจะเห็นว่ามันไม่ค่อยเข้ม แต่จริงๆมันเข้มเข้มนะครับเนี่ยยี่ห้อนี้ Revolution นะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้มานะ มันก็จะมีเป็นชุดขาชุดประกอบนี่เป็นคู่มือ คู่มือเป็นกระดาษนะครับ นี่ยี่ห้อ Revolution นะครับสำหรับ เอส ที หนึ่งสองห้า Dax นะครับ Tank Cover Guard นะครับ ก็สำหรับกลางถังเลยนะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นเซตที่เขาต้องมาประกอบใส่ถัง แต่ว่าทำยังไงยังไม่รู้นะ เอาว่าให้ดูตามนี้ก่อนนะครับ สิ่งที่ได้มานะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัวการ์ดนะครับ แล้วก็เป็นขาติดตั้งต่างๆนะครับ แล้วก็ให้ให้น็อตมา หนึ่ง ชุด อันนี้เพิ่งได้มานะครับ แล้วก็อีกอันนึงอ่าตัวนี้เป็นก็ครอบฝาครอบใหม่ครอบเรือนใหม่นะครับ เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะ ผมสั่งสีน้ำเงินมาให้มันเข้ากับธีมทามิยาไม่รู้ว่ามันจะออกเป็นรูปแบบไหน แต่ก็ของนี้ Molitech นะ Molitech อ่าตัวนี้ หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ บวกลบ บวกลบไม่ไม่บวกหรอก น่าจะลบครับ ลดนิดหน่อยนะครับ ลดนิดหน่อย แล้วก็ตัวนี้ สองพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสามร้อย นะครับ อ่า อันนี้ก็ซื้อตามพวกออนไลน์ทั่วไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะมาดูตัว Molitech สักหน่อยหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวแกะให้ดู สอง ชิ้น แต่ยังไม่ได้ประกอบนะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับสำหรับท่านที่สนใจหรือเล็งๆจะแต่ง Dax อยู่ ผมก็ซื้อเฉพาะของที่ค่อนข้างจะจำเป็นนะครับ จริงๆไอ้ตัวนี้จำเป็นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ เพราะของมันก็ใช้ได้อยู่แล้ว อันนี้เสริมเสริมหล่อนิดนึง แต่ตัวนี้ผมถือว่าจำเป็นนะครับ ตัวกันลายเนี่ยกันลายที่ถังเนี่ยจำเป็นจำเป็น มีเป็นหลายๆรุ่นหลายๆแบบให้เลือกซื้อเลยครับ ลองดูแล้วแต่ชอบนะครับ ในนี้ของตัวฝาครอบไม้ก็ให้คู่มือมาเป็นอันนี้เป็นสีนะกระดาษสีนี้ค่อยสวยหน่อยนะ ก็จะครอบตรงนี้นี่โอเคนะ มันจะมีสีแดงสีดำสีเงินสีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ผมก็เลือกสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันสักหน่อยโอ้น้ำหนักใช้ได้อยู่นะ ไม่เบานะ ไม่ไม่ถือว่าเบากองแกงโลหะนะครับ นะเสียงเป็นโลหะนะครับ ก็เป็นอลูนะครับ น้ำหนักไม่เบาไม่หนัก ถือว่าดี ถือว่าดีนะครับ ส่วนนี้แยกเป็นสองส่วนนะ จะเป็นส่วนสีดำและส่วนสีน้ำเงิน เฮ้ย ตัวนี้สวย เออ สีน้ำเงินนี่สวย ซึ่งผมก็ชอบสีน้ำเงินด้วยนะครับ ก็จะใส่ลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการนำของสองชิ้นนี้มาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวการประกอบใส่ไม่มั่นใจว่าผมจะสามารถหรือเปล่า อ่า มีสติ๊กเกอร์ Moritech ติดมาให้ด้วย จะไปติดตรงไหนก็สุดแท้แล้วแต่นั่น คู่มือให้มามี สอง ชุด ชุดนี้ Moritech แล้วก็ชุดนี้ Revolution นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ท่านใดสนใจสอบถามมาแล้วกันครับ ผมไม่ได้ขายอีกแล้วครับท่าน ก็จะเป็นการหาของมาแต่งเจ้า Dax นะครับหมาน้อยของเรา มี สอง ชิ้นละ ตอนนี้ สอง ชิ้นก่อน อันนี้ของจำเป็น อันนี้ของเกือบจำเป็น <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเอาของมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปใส่คลิปอะไรเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนี้ขอบคุณมาก เอาไว้เจอกันอีกที ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ